สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็ เป็นวันอังคารนะคะ ที่อากาศ หนาวไม่เท่าเมื่อวานนะคะ ก็ตกเย็นวันนี้นะคะ 4 โมงกว่าๆนะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่0องศาเซลเซียสนะคะ โชคดีที่ว่าลมไม่มีนะคะถ้ามีลมเนี่ยจะแย่กว่านี้จะหนาวมากกว่า0องศานะคะมันก็จะแบบ เพิ่มระดับขึ้นไปนะคะ แต่หน่องก็ยังต้องใส่หมวกใส่ถุงมือนะคะ ก็เดินกลับบ้านแบบชิวๆ ถือว่ายังโอเคนะแต่เมื่อวานเนี่ย ติดลบ18 19 20แต่20ตอนเลิกงานนะคะตอน4 โมงเย็นแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าสามีหน่อง ได้หยุดงานเมื่อวานนะคะเพราะจะเป็นวันชดเชย มาร์ตินลูเทอร์นะคะ ก็เป็นวันที่ ราชการหยุดนะคะบริษัทหลายๆที่ก็จะหยุดดูท้องฟ้านะคะสดใส สีฟ้า <laughs> มีแสงแดดรำไร พรุ่งนี้ก็จะเบาอีกหน่อยนึงก็จะไม่หนาวหนักเท่าวันนี้ก็คือจะ ทุเลาไปเรื่อยๆนะคะ สภาพของ รัฐโคโลราโดก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องปรับตัวให้ชินเนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่รัฐอากาศหนาวเย็นนะ ก็ <laughs> ดูสีขาวหมดเลยตลอดทาง ยังดีที่ว่า ทางเดินยังแบบว่าหิมะแบบละลายไปแล้วนะคะ ก็ <laughs> เป็นอะไรที่ <laughs> ต้องปรับเนาะ11 ปีของน้องเข้า12 ปีละ เข้า12 ปีละก็ ต้องปรับให้ได้นะคะดูสภาพนะคะนี่น้องเดินมาถึงนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้หิมะก็จะ ต้องละลายออกไปมากกว่านี้ความหนาวก็ จะไม่สาหัสเท่า วันนี้นะคะ โอเคก็ แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะวันนี้ทำงาน เหนื่อยมากๆเลยค่ะจัดเรียงของ <laughs> เดี๋ยวครบ3 เดือนจะรีวิวนะคะสารพัดเรื่องราวในห้าง Target นะคะ มีทุกรูปแบบเลยนะคะ ก็ โอ้โหแสงแดดนี่แบบช่วยให้ รู้สึกดีมากๆเลย ดูแสงแดดนะคะแสงแดดดีมากๆเลยค่ะ มุมนั้นนะคะ <laughs> ขาวสุดๆน้องชอบแสงแดด แล้วก็ที่เนี่ยถ้าความร้อนมันถามว่าร้อนมากไหมก็ร้อนมากนะคะเพราะว่า คือมันเป็นรัฐที่ ติด เขาเรียกว่า ภูเขานะ ย่านนี้จะเป็นภูมิ ประเทศที่แบบว่ามีภูเขาเยอะนะคะ แล้วก็ ที่มันจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆนะคะ ก็ เวลา <laughs> แสงแดดส่องมาก็จะร้อนเป็นพิเศษนะคะ <sighs> โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แวะมาทักทายเพื่อนๆกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็ ชีวิต ใน <laughs> รัฐโคโลราโด รัฐโคโลราโด ชีวิตในรัฐโคโลราโดก็ประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ